เฮ้ย
เฮ้ยหนู
กูรู้แล้วไอ้บอลนั่นใคร ในไอ้บ้อมหนีทหารนี่หว่า ไอ้บ้อมมึงกลับกองร้อยเลย
ไม่ใช่
กูคิดว่าไอ้บ้อม ที่หนีทหาร
ไม่ใช่เบิ้ม ไม่ใช่เบิ้ม
จะถือสาหา
เป็นผู้หญิง
ศิษย์ทุกคน วันนี้
สิทธิ์ต้องมาราธราชครูเพื่อกลับบ้านกลับเมือง ไปครองบัลลังก์แทนเสด็จพ่อ
ใ
ครจะให้ครอง
เสด็จพ่อไงเสด็จพ่อของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นราชโอรส
เนี่ยดูดีๆนะรูปร่างไอเนี่ย
ทำไม
เหมือนได้ตายป่าโมก
เฮ้ย
ตายไปแล้วเขาตายไปแล้ว
รู้เปล่ากูใครกูตายป่าโมก
เป็นไงพอพูดจบเป็นไง
พวกแทงก็
เอาละในเมื่อกลับก็ขอให้เดินทางโดยโชคดี
เข้าก่อนนะ
คิดว่าโอกาสหน้า
น้ำมนต์เข้าตากูจังเลยเนี่ย ไอเวนพ่นจะเต็มที่เต็มทาง
ก็มาเยี่ยมครูนะลูกนะ
และส่วนบาเพียวเราจะไปไหนแต่งตัวสดิบดีเชียว
เอามา โอ้แม่คุณเอ้ย
เดี๋ยวใครก็ได้ช่วยสกัดอีกคนนั้นไว้ก่อนได้ไหม ครู
สกัดคงไม่อยู่หรอกเบลเอ้ย ถ้าใครมีมันนะเอาตะเกียบขี้ไป
ครูครับคือผมก็ อยู่กับท่านราชครูมาตั้งแต่เล็กๆครูเลี้ยงเปรียบเสมือนพ่อกับแม่ของบาเพียวบาเพียวก็เด็กกำพร้าบาเพียวตั้งใจว่าจะลาท่านราชครูเนี่ยไปหาเงินสักก้อนหนึ่งและถ้าเกิดว่าบาเพียวเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็จะกลับมาขอ กลับมาขอ
ไม่นะ ไม่ขอชนะ
ฮะ
ไม่ฉันมีแฟนแล้ว
นี่ถามจริงๆนะ
ทำไมคะ
บ้านมึงมีกระจกไหม
แต่งตัวเป็นกะหรี่ตู้แตกเลยมึง
เบล เดี๋ยวมหากรรมครั้งหน้ามึงเป็นโจ๊ก
ก็ตั้งใจว่าจะเก็บเงินมาขอ
ขอใคร
ขอครูเป็นเมียนะครับ
เฮ้ย
ไอ้บ้า
มึงเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
พูดจาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมตกใจ ผมจะกลับมาขอคนแถวเนี้ยแต่งงานครับครู
ท่านครูครับ ผมบาเยก็เหมือนกัน
บาเย
ครูครับครูน่ะสอนศิษย์มาตั้งแต่เล็กจนโต
ใช่ลูก
สิ่งที่สำคัญเนี่ยผมเนี่ยก็อยากเจอพ่อเจอแม่ บัดเดี๋ยวนี้เนี่ย
อ้าวทำไมอะเป็นไรอะ
โอ้โห
นึกว่าเอามาพอชุดหมด
เผลอแป๊บเดียวนุ่งสโลงกลายเป็นมังกระดาวยอไปแล้ว
ศิษย์อยากจะออกหางานทำถ้ามียศมีดาวประดับมาเมื่อไหร่ศิษย์จะกลับมาอีกครั้งกลับมาตอบแทนพระคุณของครูอย่างสาสมเลยครับท่านราชครู
ขอบใจมากลูกขอให้สมความปรารถนานะลูกนะ
มังคยอก็อยากจะกราบลาครู
เจ้าก็จะกลับนี่กลับกันหมดเลยหรือ
อยากจะกลับไปเยี่ยมแม่นะครับ
กันที่มาก็กลับลาพ่อด้วยนะจ๊ะ
อ้าว
จะไปไหน
ฉันก็ไปกับพี่ไง
ไปกับฉันยังไงบ้านเธออยู่นี่
เอ้าพ่อจ๋าเดี๋ยวฉันเนี่ยเขาเจ็บขาเนี่ยเดี๋ยวฉันกันที่มาต้องไปหุงข้าวให้พี่มังคยอกินจ้ะ
บ้านช่องเขามี พ่อสิจะมีใครหุงข้าวหุงปลาให้กิน
โหก็พ่อแก่แล้วพ่อก็หากินเองสิ
แก่แล้ว
นะ
อะไรของพวกมึงวะ
ทำไมวะ
น้ำข้าวน้ำแกงที่พ่อครูเขาลาดกับบาลพวกมึงมาไม่เคยสำนึกกันเลยเหรอ นี่มาวันนี้มึงจะกลับกันหมดเลยกูถามเลยมึงครับกูถามพวกมึงคำเดียว
ว่า
ฝนตกฟ้าร้องใครจะพาครูไปเที่ยวเกาหลี
ใช่เฮ้ย
ไปซื้อบุหรี่ ครูเขาชอบ
ครับครูผม
ครูไม่เที่ยว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอให้ศิษย์ทุกคนเดินทางโดยโชคดีคิดถึงครูก็กลับมาหาครูนะลูกนะขอให้โชคดี
เราต้องขอโทษเจ้า
ไปเข้าบ้านเร็วๆเดี๋ยวนะ บอกให้เข้าบ้าน
เอ้ยนอมรา
บาเพียว ข้าพเจ้าลาก่อนมีโอกาสหน้าคนที่เจอกันลาก่อนมังคยอ ลาก่อนเพื่อนรัก ลาก่อนนะ
ไม่ใช่
ไปแล้ว
เพื่อน
ไปเพื่อน
โอ้ย
แล้วเจอ
เจ็บด้วย
โชคดี
ดูแลตัวเองให้ดีด้วย
ไปเย่โชคดี
โอกาสมีเจอกัน ในวันหน้า บอกบาเย
ไหวไหม
อุ้ย เดี๋ยว มึงอยู่ข้างหน้า
เหตุการณ์จะดำเนินไปในรูปใดท่านผู้ชมที่รัก ปาฏิหาริย์แห่งรัก นางเอกพรพันธ์นฤพลพรทวีมอบความบันเทิงใจ ท่านผู้ชมที่รักสำหรับฉากนี้เราขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ พระเอกแห่งบ้านสามบอพี่ชายคนโตน้องบิ๊กอเนกลาภพบท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีการแสดงกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รักที่นั่งปรับเกียรติชมผลงานการแสดงของนางเอกพรพันธ์นฤพลพรทวีในรอบค่ำคืนวันนี้ค่ะตกบกพร่องสิ่งหนึ่งประการใดกราบประทานอภัยกับท่านผู้ชมให้ความรักและความศรัทธากับนางเอกพรพันธ์และพระเอกนฤพลพรทวีสนใจงานการแสดงติดต่อสอบถามได้ทุกโอกาสเรามีพร้อมระบบฉากไฟแสงสีเวทีครบ พบกับบทบาทการแสดงของน้องบิ๊กอเนกลาภพบท่านผู้ชมหน้าเวทีการแสดง
10 นิ้วคำนับ กราบน้องพี่ น้องบิ๊กพ่อทวี ออกแล้ว
ว้าว
ยืมนามสกุลเขาใช้วัน มาส่ง สำเนียงเสียงเจือยแจ้ว แม่ยา พึ่งแซว สุขสน เป็นงานครบรอบวันตาย สามบอก็ได้ มารวม วันนี้ตั้งใจมาร่วม ศิลปินก็มารวมท่วมทน พอหมดงานนี้ เจอกันที่อีกงานงานหน้าคงเป็นงานพ่อยนต์
งานบวชพ่อยนต์
งานบวชงานวันเกิด ยังอยู่อีกนาน มังราย ได้อยู่กับแม่ ได้สิ้นพ่อ มีพี่ชายอีกคนหนึ่งนะว่ามังคยอ แต่มังรายนั้นมีคนรักของมังรายอยู่อีกคนหนึ่ง เป็นกำลังใจให้กับมังรายมาถึงทุกวันนี้ นั่นคือชนทิชา เป็นประจำทุกวัน นัดกับนางไว้แล้ว ต้องไปเจอกันที่หลังวัด วันนี้เนี่ยได้เวลาเดี๋ยวนางจะรอ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่จากบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจ้าของรางวัลนะครับ มังเอ๋ยมังราย ในหัวใจ มันเรียกหา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณป้าติ๋มนะครับคุณป้าติ๋ม อยากพบหน้า เสียยิ่งนัก เพราะความรัก มันปาก อุรา อยากเป็นคู่ อยู่ประคอง กับนวลน้อง ไม่หนีหน้า ความรัก ท่วมท้น แม้หน้ามน ชนที่ชา สงสารพระเอกแห่งเมืองพุทธ ผมมาจากอยุธยา ขับมาไกลเหมือนกันนะ ทายาทของพ่อ ตุ๊กแกทองรับใช้พี่น้อง นานมา ช่วยเชียร์ให้ดังนะให้โกเก ให้ปิ๊กเป็นลิเก ดารา ดังได้ครึ่งนฤพลก็พอแล้ว ขอให้พ่อแม่จงแบมือรับ ปรบมือหน่อยครับ ถ้าหาก ศรัทธา ใครปรบมือขอให้รวยทุกคนสาธุ
เหตุการณ์จะดำเนินไปในรูปใดท่านผู้ชมที่รักกราบขอบพระคุณแฟนทั้งประดับเกียรติชมผลงานการแสดง ในรอบค่ำคืนนี้สำหรับฉากนี้เราขอพาแฟนๆมาพบกับบทบาทการแสดงของศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน น้องเจี๊ยบน้ำเพชรพรทวีพบท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีการแสดงกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รักที่ให้ความรักความศรัทธากับพรพรรณนฤพลพรทวีข้าตกบกพร่องกราบประทานอภัยกับท่านผู้ชมที่รักสนใจงานการแสดงติดต่อสอบถามได้ทุกโอกาส
ฉัน ต้อง สะท้อน อกสะท้อน จะนั่งจะนอน ทุกข์หนัก เหมือนต้องอำนาจประหลาดนัก เป็นเพราะพิษรัก ลุ่มหลง เหมือนถูกเผา ใจ ให้ไม่กระเจิง มันร้อนเหมือนเพลิง ไม่พอง ฉันเองมีชื่อว่าชนทิชา ตั้งแต่สิ้นพ่อสิ้นแม่แล้วที่พึ่งหนึ่งทางใจของชนทิชานั่นก็คือพี่มังราย แต่ว่าพี่มังรายเขาเป็นคนจนไม่รู้ว่าความรักของชนทิชาในครั้งนี้จะสมหวังหรือเปล่าก็ไม่รู้ นัดกับพี่มังรายเอาไว้ รีบไปหาพี่มังรายจะดีกว่า ไม่มัวช้ารำไร ใครไปหา พี่มังรายคนรักข้า เวลานี้ รีบไปจะดีกว่า
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรท้องเรื่องผู้ชมที่เคารพ ปาฏิหาริย์แห่งรัก
ขอโทษเถอะครับน้องสาว พอดีว่าผมเป็นคนต่างแคว้นมา ผมเดินทางมาแถวนี้ ไม่อยากจะรู้ว่าพ้นแผ่นดินพม่าเหนือ สวยสดงดงามขนาดนี้
อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันนะ
อุตส่าห์หนีลงพรเทพแล้วยังมาเจอที่นี่อีกเหรอจ้าคนสวย
โดนแกล้ง
ใครจะแกล้งเจี๊ยบได้เล่า
นึกว่ามาลำอย่างเดียว
เจี๊ยบเขาบอกว่าเราอาจจะเป็นเนื้อคู่กัน มองตาสิมองตาจะได้รู้ภาษาใจนุกนุกรักเจี๊ยบนะ
ดู ไม่ ถอยไป
ถอยทำไมเอ้า
ฉันไม่ได้รักเธอ
อุตส่าห์ตามมาเลยเนี่ย อุตส่าห์ตามมาหานะเนี่ย รู้ไหม
นุก
ว่ารักขนาดไหน
อย่าเสียงดัง
ฮะ music ขึ้นมาเลย อันนี้เจ้าภาพขอมานะครับไม่ได้ร้องซ้ำนะแต่เจ้าภาพขอมา
ถอยไปนะ หนีมันไม่พ้น
ย่าชอบย่าชอบ ย่าบอกให้เต้นโขนเยอะๆ โอ้แม่น้องสาวเอ้
ถอยไป
ย เย้ เย้ ไม่ชินอีกเหรอ โอ้แม่น้องสาวเอ้ยแม่สาวหน้ามนจะหนีพี่ไปหนใดพี่มาประสบพบพัก
ถอยไป ถอยไป
วันนี้ใส่สาหลีด้วย พี่มาประสบพบพักนึกรักเจี๊ยบไว้ในใจนึกรักกันแล้วสินาแก้วตาแม่นานวลใหญ่พี่อยากใกล้ชิดสนิทกับเจ้าพี่อยากจะเข้าไปชิดไกล
ถอยไป
อากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดน้อง
ท่าอะไรเนี่ย
กอดไงจะกอด กอดเป็นพี่จังหวะไงเจี๊ยบ กอบไม่มันเลยวะเอาแบบใหม่อะ
ใครขอเนี่ยไม่รวยเหรอ
ยี่ติ๋มยี่ติ๋มยี่ติ๋ม
ใครเต็มเหรอ ถอยไป
อากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดน้องอากาศร้อนพี่จะคอยพัดให้เวลาตัวน้องจะไปอาบน้ำพี่จะคอยตามไปถูขี้ไข่เวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จ
ทำไม เต้นยังไงก็ไม่รัก
พี่จะคอยเช็ดตัวให้ขออย่างเดียวนะน้องรักอย่าให้พี่ซักกางเกงใน พ่อแม่พี่มีของขังพ่อแม่พี่สั่งสอนไว้พ่อแม่พี่สั่งก่อนท่านจะเสียถ้าเรื่องลูกเรื่องเมียที่เป็นเรื่องใหญ่เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่เป็นสามีนอนข้างขวาเจี๊ยบเป็นภรรยานอนข้างซ้าย
อย่าตามมา
ข้อสำคัญอีต่อเข้ามุ้ง เย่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  ข้อสำคัญอีตอนเข้ามุงเธอจะไม่ต้องนุ่งกางเกงใน กลางคืนขอร้องกัน กลางวันละคอยนุ่งได้ กลางคืนขอร้องกัน กลางวันละคอยนุ่งได้ทำไมยามห่างลูกห่างผัวกี่ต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 ัวก็นุ่งเข้าไปถ้าห่างไม่รักนะสาบไว รอบอกพี่ชายรัวปั๊มเลย ไม่ยอมก็ต้องปั๊มนะ
โอ้เย่
ใช้กำลังเข้าปลุกปั้มทันที
เปลี่ยนสายตาที่มองซะนะอย่ามองอย่างนี้นะโดยเฉพาะกลุ่มนี้อย่ามองอย่างนี้นะ
โอ้เย่
เฮ้ยหนีไปไหนยอมเป็นเมียพี่ดีกว่า
ชนทิชา
ช่วยด้วย
ชนทิชา
เฮ้ยหนีไปไหน
สีชนทิชานี่
ยอมเป็นเมียพี่ดีกว่านะ
ชนทิชา ชนทิชา
ช่วยด้วย
ชนทิชา
ช่วยด้วยหนีไปไหน
ไอ้อ้วนหยุด
พี่มังลายช่วยฉันด้วย เขาปั๊มฉันอะ
ขัดจังหวะไว้ท่านผู้ชมที่รัก
โอ้เล่นเล่นตัวเล่นเล่นตัว เจอพระเอกใหม่เล่นเล่นตัวใหญ่เลย
นี่มึงเป็นใครยายช่างกล้าประลำชมสุดาง คนดี
พี่มังลายมันปั๊มหนู
โอ้ยหนูไม่ต้องกลัวพี่มาช่วยแล้ว
เจี๊ยบเจี๊ยบเบาเบามึงเบา
แหม
อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัว
ระวังรถเบนซ์นะ
ปากดีนะ
ไปบิ๊กน้อง
นี่มึงเป็นใคร โถใหญ่ช่างกล้า ทำชมสุดางคนดี
ทำไม
ไอ้นุกระยำ
แน่
ทำแบบนี้โปรดมาฟังคำพี่ สั้นๆมึงเลวแหลกเลว เหลือล้ำถ้าเก่งจริงมึงไปปล้ำพรพัน
ปั้มใครนะ ปั้มพรพัน
ปล้ำพรพันนะ
พี่พูดมาได้ไม่อายปากจะให้ปั้มพรพันนั้นมันยากรู้ไหม
ทำไมอ่ะ มันยากยังไงวะ
ถ้าปั๊มไม่ดี น้องนี้ต้องอาย
ล่ะ
พี่ต้องฟังปลาใส สั้นๆพี่ฟังให้ดีนะ
ทำไมมีอะไรอ่ะ
ไอเบลไปไหนวะไอเบล
โพสเฟซ ขอบคุณครับ
มารางวัลก่อนเดี๋ยวก็ฟังให้ดี
ขอบคุณนะครับ
รับรางวัล
ร้อง
ขอบคุณสัก
ครับ
ดีๆนะ
ครู่นะครับ
โห พี่ผู้บิ๊กบอกให้ไปปั้มพี่อ่ะ
พี่สาวนะครับ ยังไงปั๊มไม่ได้เพราะอะไร
พี่ฟังนะเมื่อกี้บอกไงให้ไปปั้มพรพันธ์ พี่จงฟังปลาใส สั้นๆให้ไปปั้มพรพันธ์ยังไงกันพระพาเดี๋ยวกูโพสเฟซด่าไอ้สันดาน
ทำไมถึงปั๊มไม่ได้ โอ้โห และขยันโพสด้วยมะ
อย่านะตอนนี้นุกเป็นประเด็นอยู่นะ เฮ้ยมึงต้องการช่วยเหลือผู้หญิงข่าวศพกูไหมอ่ะ
นุกรับรางวัลนุก
ไปเอาตังค์ก่อน
ขอบคุณครับของใครติ๋มเหรอ
ให้นุกเป็นครั้งสุดท้าย
ปากเสีย
ก็มีคืนเดียวจะมาอีกไงล่ะ
เจี๊ยบ ให้มึงแค่คืนนี้นะ
ทำไม
ไว้ให้มึงคู่พระเอกใหม่แค่คืนนี้22เราต้องกลับไปเจอกันอีก
เจอกัน22
ไอ้ปะซบ
พี่มังลาย
พอช่วยเสร็จก็ปั้มต่อ
ว้าย อะไรอ่ะ
เปล่าพี่เราเล่น ปั๊มไม่ได้เมียพี่มา แล้ว
<laughs> ไหนอยู่ไหน
มานั่งเฝ้าเพื่อยิบหูขยิบตาหน้ารำคาญบ้านช่องก็ไม่อยู่ จะเล่นลิกงลิเกหาเงินไม่ได้ตามมาตลอด ไอจังจะไม่ตายสักที <laughs> ไม่หายสักทีพี่พูดผิด นี่
จ้า
ถ้าพี่มาไม่ทันเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้น
ก็แย่สิ
พี่บอกแล้วว่าอย่าไปหว่านเสน่ห์กับชายแถวนี้มันมาก พี่บอกแล้วนี่นะดีนะเพิ่มพี่ได้ยินเสียง
ถ้าหากไม่ได้พี่คงแย่
มองตาแล้วพาอุราไว้ วัน
มองฉันแล้วทำให้หวานหัวใจ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ จากเธอแล้วพี่ก็อยากชิดใกล้
ไม่ได้อย่ามาใกล้ชิดกัน
ได้ไหม เอวองค์ของนวลอนงสวยยิ่ง
กลัวเจ๊งว่าพี่มาพี่สัมผัส
กลัวใหญ่เพราะพี่เป็นชายรักมัน
รักกันไม่นานก็คลาย
เดือนต้องอยู่คู่ดาวแล้วสาวจะคู่กับใคร
จะมาห่วงเราทำไม
ห่วงสิ
ผู้ชาย
จับน้ำเพชรไว้ด้วย
มากมายนะพี่
น้องรังเกียจ เดียดชายยากจนใช่ไหมคนดี
พี่อย่ามาพูดอย่างนี้จนมีก็ไม่สำคัญ
ทำไมอะ มองตาแล้วพระอุราร้อนเปล่า
มองตาไม่ทำตาวาวเยอมัน
เวรกรรมของพี่ที่ทำหรือนั้น
ไม่มีวันรักกันหรอกพ่อคุณ
เดือนต้องอยู่คู่ดาวแล้วสาวจะคู่กับใคร
จะมาห่วง
ต้องห่วงสิ
น้องทำไมผู้ชายมากมายนะพี่
น้องรังเกียจ เดียชายยากจนใช่ไหมคนดี
พี่อย่ามาพูดอย่างนี้จนมีก็ไม่สำคัญ
เหรอ มองตาแล้วพระอุราร้อนเปล่า
สาวไม่ทำตาหวานเยอมัน
เวรกรรมของพี่ที่ทำหรือนั้น
ไม่มีวันรักกันละพ่อคุณ
ต้องมีวันรักกันสิแม่คุณอยู่ไหนวะเนี่ย ไปจ้ะเดี๋ยวไปเคลียร์หลังโลงจะไป พี่จะพาไปหาแม่พี่กลับบ้านกันก่อนเร็ว
เหตุการณ์จะเป็นยังไงท้องเรื่องผู้ชมที่เคารพ
จะพากลับไปบ้านไปหาแม่ฉัน
กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รักนั่งชมผลงานการแสดง
ไป เฮ้ย ไอ้โจ๊กเพียว
นี่อะไรเมีย
ไอ้มังกะ
มึงเรียกกูไอ้เมิร์ฟดีกว่า
เดี๋ยว
ไอ้เมิร์ฟ ไอ้คนนั้นมันหน้าตาคุณ
ชนทิชา
หน้าตามากับมันกับฉันนี่คล้ายกันเลย หน้าเหมือนน้องชายฉันเลยอ่ะ
หน้าคล้ายมึง
หน้าคุ้นๆนะ ไอ้พี่ไอ้คนหล่อๆเนี่ยคุ้นๆแต่ไอ้สองตัวน่ะตัวอะไรเนี่ย
มึงด่าหน้ากูไอ้เหี้ยใช่ไหม ชมไอ้นี่เป็นคนละหล่อสองคนก็คือแบบเหลือเละๆ
หล่อเหมือนกัน
เฮ้ยใครอ่ะ
เหมือนน้องชายฉันเลย
ใช่เปล่า
ฉันก็ไม่กล้าเรียกไม่รู้ว่าใช่เปล่าน้องชายฉันชื่อมังลาย
มึงลองเรียกชื่อดิถ้าใช่ก็รับปากไม่ใช่แสดงว่ามันไม่รับปาก
เดี๋ยวลองดูนะ
เดี๋ยวกูลองเรียกให้ไหม
เราแกลองดู
น้องชื่ออะไร
มังลาย
ถ้ารับปากใช่
ถ้ารับปากแสดงว่าใช่ถ้าไม่รับปากก็ปล่อยไป
ไอ้เมิร์ฟมึงเรียกกูเหรอ
มึงเรียกตัว
บ้ามึงเรียกตัวเองเนี่ย
หน้าเหมือนพี่ชายพี่เลย
เอา
มังลาย
เดี๋ยว พี่มังคยวย
มังคย้วย
มังคย้วยไป
ใช่หรือเปล่าพี่
เฮ้ยวันนี้มึงจะไปไหน
พระเอกเล่นมังคย้วยแล้วอะ
พี่มังคยอ
มังลาย
มังคยอเอ้า
ไม่ใช่พี่
อะไรนะมังลาย
มังลาย
พี่มังคยอ
มังลาย
โถพี่มังคยอ
ไม่ได้เจอนานเลยมังลายโถ
เฮ้ย
กูว่าแล้วไงนี่ไง
ไอ้ทวน
เฮ้ยเนี่ยมึงไงอย่างเงี้ยทีเนี่ย
และนี่ก็ไม่หลบด้วย ฮะเขามาไม่ปัดไม่ป้องเลย
มังลาย
นี่
อยู่บ้านไม่แดกชมพู่จะแดกอะไรโนราซะแล้ว
ฮะ
ไว้ใจไม่ไล่เลยนะเนี่ย
ไม่เจอตั้งนานนิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลยพี่นี่เจ้าชู้เจ้าชู้จริงๆติดใครมาเนี่ยฮะ
อุ้ยด่าใครไม่พ้นใครหรอกไอ้บี้ มึงน่ะตัวดีเลยเด็ก
พ้นสิ นี่
มึงดูไอ้สองคนนี้ดีๆนะ
ทำไม
เดี๋ยวหางพันกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ่
ขอให้เจ๊ไปเยี่ยวโดยสวัสดิภาพครับ
ไปแซวน้อง
อย่าแซวน้องอย่าแซวน้อง
เจ๊คนนี้ไปที่เอากรไป
โอ้โหฉันแทบจำพี่ไม่ได้เลย
โธ่
อันนี้แฟนฉันเอง
นี่แฟนน้องเหรอเนี่ย
ชนทิชาใช่
ไม่เจอกันนานมีแฟนซะแล้วว่าแต่บางรายเจ้าสบายดีนะ
ฉันสบายดีฉันกำลังบ่นถึงพี่อยู่เลยก็บ่นกับแม่อยู่ว่าทำไมพี่ไม่กลับมาสักที
กับพี่ไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทัวตมเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นและเป็นห่วงแม่สิแม่สบายดีหรือเปล่า
งั้นก็อย่าช้าเลยพี่กลับไปหาแม่แม่รอที่บ้าน
แม่รอที่บ้านแล้วแม่เป็นยังไงบ้างตั้งแต่
แม่อุ้ยแม่สบายดีแล้วตอนนี้แม่นะไม่เปลี่ยนยังสวยไงก็สวยอย่างนั้น
จริงอะตั้งแต่พ่อตายไปแม่ไม่เคยเปลี่ยนเลยเหรอ
แม่ไม่เปลี่ยนเลย
แม่มึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
แม่ฉันอายุประมาณ
อุ้ย
50
แม่ฉันเนี่ย คือว่าวัยทองแต่นี่ความสวยนะไม่แพ้วัยรุ่นเลย
โอ้โหจริงหรือเปล่า
เอาจริงๆ
เฮ้ยกูปวดท้องเดี๋ยวกูมาได้ปะ
จะไปไหนอะ
กูปวดท้องแป๊บเดี๋ยวกูมา
ไปไหนอะ
เมื่อแต่มึงไปก่อนเลย
แล้วแกจะไปบ้านฉันถูกเหรอ
เออหน้ากูรู้มึงปักหมุดไว้กูมี GPS
ปักหมุดเหมือนไปอบนวดเหรอ เอางี้ดีกว่าพี่ อยากเจอแม่ใช่ไหม
ฉันอยากเจอแม่
ไปกับฉันเดี๋ยวฉันพาไปหาแม่แม่คิดถึงพี่จะขาดอยู่แล้ว
ถ้างั้นแล้วก็มังลาย
ไปเปิดนี่เลย
กลับบ้านกันดีกว่ามังลาย
ไม่ต้องพี่โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยไป
ไป
แหม
นำพี่ไปนำพี่ไป
แสดงว่าโดนกักกันบริเวณใช่ไหมเก็บกดใช่ไหมเราอะ
เหตุการณ์จะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพรพรรณสักนิดนึงครับ
คุณพรพรรณ พรทวี
มันปักหมุดมาหลังนี้
ทุกวันนี้มีลูกชาย2 คน ป่านนี้ไปส่งไปเรียนสำนักดาบ อีกไม่นานก็คงจะกลับมาแล้วคงจะโตเป็นหนุ่มแล้วล่ะ
มันบอกแม่มันสวย เราก็โสดรับรางวัลด้วยครับ ออกมาก็ไม่ร้องเสือกได้รางวัลซะด้วย
ถ้าร้องเขาไม่ให้
อ๋อถ้าร้องไม่ให้โอ้มีงี้ด้วย
ขอบคุณครับที่มากับนางเอกเสียงกำมะหยี่
รับรางวัลทางด้านขวาด้วยครับ รับจากน้องน้ำด้วย เอาถ้าร้องเขาไม่ให้ นี่ที่ให้เพราะไม่ต้องร้องใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวงานไหว้ครูปีหน้าเราเกี้ยวหอมหน่อยคู่กันเลย คนมีคนอยู่ดูให้แม่งรู้ไป
ขอบคุณค่ะ
ได้ข่าว ว่าแม่ไอ้มังกยอสวย มันจะสวยจริงหรือเปล่าคนแก่จะสวยได้ไงวะ ลองดูสิ จะเอ๋
นี่ใครเนี่ย
ผมคนธรรมดา ไม่มีพิษภัยอย่ายิ้มเห็นฟัน
ทำไมนะ
เพราะผมจ้องฟันคุณอยู่
เห็นใหญ่ๆโตๆไม่ได้
ไปธุระเขาเรียกว่าลากิจถ้าจากไปจากชีวิตเขาเรียกว่าลาก่อน ซักผ้าเป็นไหมเนี่ย
เป็นที่
ซักผ้าต้องขยี้แต่ถ้าอยู่กับพี่ต้องขย้ำ ไม่อยากเจ็บจิ๋มจะยิ้มให้พี่เนาะ นี่นะพูดถึงนะถ้าคุณนะมีจานมีแก้วสัก10 ใบ คุณก็คงเลือกขวดอยู่ดีอันนะอันนะอันนะ
อารมณ์เหลือเกินมาคุณเอ้ย
มีผัวยังจ้ะน้อง มีผัวยัง
ผัวตายไปแล้วจ้ะ
ผัวตายแล้ว
จ้ะ
โอ้ยผัวไม่ดีก็ทิ้งไปเถอะ หั่นกุ้ยช่ายนะเจาะเจาะเจาะเลยนะจ๊ะ
นี่ แล้วบอกมาก่อน
โอ้โหเนื้อ
จะไปไหนไอ้นี่
ไอ้เวนผมจะไปเข้า
ผัวตายไปนานแล้วไง
มาหาแม่กูแหม
คิดจะมีผัวใหม่มั้งไหม
ก็ดูอยู่
ไม่ต้องดูไกล เราตัวใหญ่อยู่แล้วหาคนตัวเล็ก
โอ้ไอ้สันดาน
โอ้ยไอ้เหี้ยตีไม่เกรงใจอายุ
เขาบอกว่าให้ตีแรงๆนี่หนูไม่อยากเล่นนะพี่ผมบอกเลย
ขอบ
สวัสดีครับหลวงพ่อ
ขอบใจเหรอ
หลวงพ่อที่ไหนแล้วกูตัดทรงใหม่
ขอโทษนะขอโทษครับ
แต่ตอนแรกไว้ทรงเกาหลีแหละ
จะเหรอ
อีเหี้ยแนนเกาแรงเหลือเท่านี้
นี่แม่เราบอกไปห้องน้ำก่อนปวดท้อง แม่แม่จ๋า
เมื่อกี้นี่มึงตี
แม่ แม่จ๋าแม่
ลูกมาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย
คิดถึงแม่จังเลยแม่นี่หนูพาใครมาด้วยแม่มานี่มานี่
แม่ วันนี้มังคยอกลับมาแล้วจ้า
นี่ พี่มังคยอไงแม่
มึงได้ยิ้มมีเลสในเนี่ยมึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้คิดแหมพี่นะพี่เชื้อ เนาะไม่คิดหรอกพี่ นั่นนะแม่หนู
กูเอาจริงๆก็เลยนี่
แน่
เอาแล้ว
เอาดิมึงเอากันไปเลยกูจะเป็นพ่อรถเบนซ์
ตังใครตังใครตังแม่เปล่า
ตังแม่ตังแม่
ตังผมตังผม
โอ้ยตังผมเลย
มึงเพิ่งออกมาตังมึงได้ไง
มึงจะจีบพรพันธ์จีบใครนะจีบน้ำเพชร
น้ำเพชร